ที่พักเสม็ดนางชีที่สามารถมองเห็นวิวหลักล้านสวยๆแบบนี้ที่หน้าห้อง Pool Villa เหมาะมากสำหรับไปพักกับคนรักว่าไหมคะเข้าพักเดินสกายวอล์กกี่รอบก็ได้ห้องอาหารและคาเฟ่เสิร์ฟวิวหลักล้านทุกวัน
Pool คะ ห้อง
ที่นี่คือ Beyond Skywalk Nangshi พักที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะทุกคนสำหรับแขกที่เข้าพักนะคะ
ที่ สำ
ก็จะมีบริการรถรับส่งแบบนี้วันนี้แจ่มจะพาทุกคนไปดูห้อง
วัน
Pool Villa กันค่ะ มีสองห้องนอนแล้วก็มีหนึ่งห้องโถงใหญ่ได้สี่คนสูงสุดหกคนค่ะวิวหน้าห้องหลักล้านมากแม่สระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ
ค่ะ พัก ค่ะ มี
แช่น้ำมองวิวเสม็ดนางชีแบบฟินๆไปเลยเบียงกว้างขวางจะนั่งชิลหรือว่าทานอาหารด้านนอกก็ได้
ระ
ก่อนจะไปดูห้องนอนนะคะ พาทัวร์ห้องโถงก่อน Living Area Connect กับ
ลิฟ
Dining Room ค่ะ แล้วก็มี kitchen เล็กๆ ตรงนี้ว่าไปเครื่องใช้ไฟฟ้าครบอ่ะไม่เล็กแล้วนะ
แต่
ห้องนอนห้องแรกนะคะเป็น King Bed มีที่นั่งเล่นห้องน้ำแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งซึ่งกว้างมากๆ
ห้อง
มี amenities ให้ครบแบบจัดเต็มห้องนอนที่สองจะเป็นแบบ
และ
Twin Bed นะคะไม่ว่าชาหรือกาแฟก็ครบครันทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่
เอาจริงๆว่าแจ่มได้มาพักผ่อนที่นี่นะแล้วรู้สึกดีมาก ด้วยบรรยากาศรอบตัววิวเสม็ดนางชีเขียวๆ แล้วก็การบริการของโรงแรมที่บอกเลยว่าพิเศษมากจริงๆ
แล้ว
ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เข้าพักที่นี่นะ ก็สามารถมาคาเฟ่หรือว่าห้องอาหารที่นี่ได้ จองมากับคุณแฟนตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณแฟนรักคุณแฟนหลงแน่นอนอาหารที่นี่รสชาติดีบวกกับบรรยากาศโรแมนติกเสิร์ฟให้ถึงหน้าโต๊ะเลยค่ะบอกแล้วค่ะว่าถ้าเข้าพักที่นี่นะคะ
อ่ะ ค่ะ
สามารถเดินสกายวอล์กกี่รอบก็ได้แม่เป็นปลื้มมากนอกจากนั้น
แม่ นอก
Beyond Skywalk Nangshi เนี่ยยังมีห้องหลาย type นะ มีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่มีบรรยากาศดีๆ แบบนี้ไม่แพ้กันคลิปนี้จบนะคะ
ดู
กดจองตามได้เลยน่าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ
ทริป
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ